กล้าตายลง ว่าดีจริงๆ ปีที่แล้วนะมันดี ปีนี้ก็เลยใช้อีกใช้ต่อมา2 ปีแล้วค่ะปีที่แล้วลูกเขาไม่มี เปิดสีทอง
อืม
มา2 ปีนี้นะ
2 ปีแล้วนะคะแล้วก่อนที่จะใช้สวนสีทองเนี่ยค่ะก็พอดีเจอ
จ้า
อะไรมาคะเจอวิกฤตอะไร
เจอ คือต๊อก
เจอท็อปนะคะ
เจอต๊อก
อืม
เจอลูกเป็นต๊อกน่ะ
อ๋อเป็นยังไงบ้างคะลักษณะอาการตอนนั้น
หนามดำ
อืม
พอมันหล่นลงมาปุ๊บมันเน่าข้างในน่ะ
อืม
ทุเรียน120 ต้นน่ะ
ค่ะ
ป้าใส่30 กระสอบถึง40 กระสอบปีที่แล้วน่ะมันดีปีนี้ก็เลยใช้อีกใช้ต่อมา2 ปีแล้วค่ะ
อาอืม
ปีที่แล้วลูกก็ไม่มี ก็ดูตามสภาพต้นเลย
อืม
ดูตามสภาพต้นถ้า ของไม่ดีมันก็ไม่ตอบโจทย์ป้าโรยตามขนาดของต้นนะลูก
อืม
ป้าไม่ได้ว่าเฉพาะเจาะจงว่าต้น3 โล 4 โล 2 โลไม่ป้าโรยขนาดเพราะทุเรียนมันหลายรุ่นน่ะ
อืม
ต้นใหญ่ก็ใช้เยอะตอนแรกที่ใส่ช่วงดอกตูมน่ะถ้าเราไม่ใส่ช่วงดอกตูมน่ะดอกจะร่วงแล้วที่พอดอกบานน่ะ ที่เกสรดอกมันจะมีสีดำๆนะลูก
อืม
จะมีถ้าว่าคนบางสวนเขาไม่สังเกตป้าก็ไม่รู้นะแต่สวนป้าป้าสังเกต
อืม
รุ่งขึ้นป้าจะเดินเข้าสวนเลย
อืม
ป้าใช้แล้วเมื่อปีที่แล้วป้าใช้ ปีหนึ่ง3 ครั้งปีที่แล้วแต่ปีนี้ป้าก็จะใช้3 ครั้งเพราะป้าใช้ไปแล้วช่วงดอกตูม
ค่ะ
แต่นกกระตานี่ป้าจะปอกที่ต้นแล้วก็หว่าน
แล้วก่อนตัดรูปอีกทีหนึ่ง
โคนตันลูก
อืม
80 วัน
ค่ะ
ทุเรียนระยะ80 วันลูก
อืมค่ะแล้วตอนช่วงดอกตูมเนี่ยค่ะผลลัพธ์ที่ได้นี้ คิดว่าเป็นยังไงบ้างคะกับการแบบต่อมาจนถึงแบบติดผลผลิตเลย
ดอกไม่ร่วง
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 ช่วงนั้นฝนตกไหมคะ
ตกฝนตก
ฝนตก
ที่ได้ไปเอาสวนสีทองก็ฝนตก
อืมค่ะ
ใช่เหมือนกันทุเรียนเล็กตั้งฝนตกเยอะก็ใส่
อืม อืม
ไม่ได้ใส่แต่ทุเรียนใหญ่
ค่ะ
ใส่เหมือนกัน
ใส่เหมือนกันอ๋อ
ใส่เหมือนกันเหมือนกันเลยกับช่วงดอกตูมพอมันไม่ร่วงก็ตัดทิ้งเยอะ
ค่ะ อืมตัดทิ้งเยอะเลย
ลูกตัดทิ้งเยอะ
อืม
ยังเหลือเยอะเห็นไหมตายขึ้นไปดู
แล้วช่วงที่3นี้คิดว่าอยากจะเห็นผลลัพธ์อะไรคะที่ได้แบบจะนำสวนสีทองเข้ามาใช้อีกทีหนึ่ง
อ๋อ ป้องกันแก้ป้องกันลูก
อืม
ไม่ได้ว่าเห็นผลอะไรดีไม่มีผลอะไรดีแต่ป้าแก้ป้องกัน
อือ
กลัวว่าผลเยอะปีนี้นะกลัวท็อปจะเข้าลูก
อืม
ปีที่แล้วป้าใช้นะมันไม่เป็นท็อปนะ
อา ค่ะ
ใช่มันไม่เป็นเพราะปีก่อนๆที่ป้าไม่ได้ใช้มันเป็น
อืม
แต่ปีที่แล้วมันไม่เป็นท็อปเลย
อือ
ไม่มีเลยสวนเราที่เป็นท็อป
อาแล้วมีคนเข้ามาดูที่สวนบ้างไหมคะว่าเป็นไง
ก็มีคนก็มาดูแล้วเขาก็ไปใช้ตามตั้งหลายคนหนึ่งที่ข้างนอกน่ะ
อืม
มีไม่ใช่ไม่มี
ค่ะลองฝากอะไรเล็กๆน้อยๆค่ะถึงพี่เกษตรกรท่านอื่นๆหน่อยว่าถ้าเจอปัญหาเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะอยากจะให้เขาลองใช้
ก็ใช้ สวนสีทองที่ลูกใช้เหมือนป้านี่ไงก็กล้ามาดูเลยที่สวนนะ กล้าตายลง
อืม
ว่าดีจริงๆ
อืม
ถ้าไม่ดีก็ กล้ามาดูมากล้ามาดูเลย
อา
เรากล้ามากี่คนแล้วก็จมทั้งนั้นเลย
อา ได้ค่ะ
ใช่
แบบว่างั้นวันนี้ก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าจ้า